อันนี้เป็นผักกาด หินขัดนะคะ ของเกาหลีนะคะที่ปลูกก่อนหน้านี้นะคะโตขนาดนี้แล้วค่ะก็เลยไปรดน้ำผักเมื่อเช้านี้เจอก็เลยถอนมาแล้วค่ะมาให้แม่ย่าทำกิมจิ แม่บอกว่าถ้าอ่อนแบบนี้ ไม่ต้องตัดรากออกก็ได้ค่ะใส่ทั้งรากเลย ผักปลอดสารนะคะไม่ได้ใส่ยา ปลูกเองจ้ะ ใช้เมล็ดหวานนะคะ แม่ย่าดีใจมากๆเลยนะคะเอาผักปลอดสารมาฝาก ชอบมากบอกว่ากินแล้วอร่อยปลอดภัย แต่ว่าเก็บมานิดเดียว ไม่ได้เก็บมาเยอะเดี๋ยวรอเขาโตอีกนิดนึงเดี๋ยวจะเก็บมาให้แม่ย่าทำกิมจิอีกรอบนึงนะคะ
마셔. 이 밑에 밥이 너무 많은데 안 나온다. 이렇게 따르니까
แม่ทำชิเคนะคะ
해줄 거야. 근데 내가
맛있어.
맛있어?
맛있지 않아요?
내가 맛있으니까 어디다 어떻게 했지 내가? 금방?
맛있어.
너 너무 얼어가지고 못 봤냐? 니네는 얼은 거 먹어봐.
แม่ย่าชอบทำอาหารนะคะ
니네 아빠도 한 그릇 이게 내일에만. 맛있어? 네. 맛있어, 나 해줄게.
<laughs> ถ้าใส่น้ำแข็งกินเย็นๆยิ่งจะอร่อยนะคะนี่ อร่อยเวลาไปอบซาวน่าเนี่ยกินน้ำนี้อร่อยมากค่ะ
너무 달 지 않지?
หวาน
맛있어?
ล้างสะอาดแล้วก็ตัดครึ่งนึงนะคะถ้ามันใหญ่ไปยาวไป แม่ใส่ทั้งรากเลยค่ะแม่บอกว่ามันอ่อนอยู่นะคะ ใส่ทั้งราก
키가 커, 그래서. 요즘은 좋다고 이런 것도 다 껍데기째 먹으라잖아.
แม่
이것도 웬만한 부레기를 안 먹는데 이게 너무 연하니까 또 이런 게 부레기에 영양가가 더 많다잖아. 그러니까 다 먹어야지. 뭐 조그마니까.
แม่บอกว่าถ้าอ่อนๆอย่างเงี้ยกินทั้งรากได้เลยนะคะ
열어 이거나.
ขิง
엄청 나 그거 하나도 못 열었었어.
เซงกัง
이거 생강이야.
ขิงนะคะ ขิงบดนะคะ
생강.
มาเน
이거 마늘.
ล กระเทียมบดค่ะ น้ำปลาเกาหลีนะคะ เบลชีเอกจด
까나리 액젓이 좋아. 냄새 안 났어. 이거보다. 이런 데는 없어 그게.
พริกป่นนะคะ
너무 빨가면 맛.
พริกป่นเกาหลีค่ะ น้ำตาล เท่านี้เขาเรียกว่าขอดจารีนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องเยอะ
쌀풀에서 양념해 놓은 거 있는데 진짜 이거. 그러면 그냥 비비기만 하면 돼.
อันนี้ทำแบบง่ายๆนะคะ
아무것도 안.
ขอดจารี คัดชีขอดจารี
간 딱 됐을 것 같아. 조금 있어 숨 죽으면 괜찮겠네.
คนเบาๆนะคะ คลุกเบาๆ เดี๋ยวผักช้ำนะคะ กลิ่นเป็นตาแซ่บมาก มาจุ่มปูเซย
비벼봐. 그래서
ช้ำ
짜지 않게. 마늘이 안 꺼져. 맛있어?
야.
짜?
야. 어떡해?
짜면 그래. 이런 건 그거 안 먹어. 저걸 넣어야지.
어떡해. 가져와야 돼. <laughs> 어머니. 짜, 안 짜요?
짜!
<laughs> 잘라?
파도 안 넣었다.
잘라?
야, 여기 파고 좀 몇 개.
파? 오케이, 오케이.
지금 요거 파랑. 야, 간 되겠다. 딱 맞겠다. 좀 놔둬보자. 깨소금을 안 넣었네. 맞아. 부지런히 먹어.
ใส่งาคั่วเพิ่มนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำปลาเยอะเกินไปก็เลยเค็ม แม่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่ของ
이거 조금 더 넣어야 될 것 같아. 이거
ใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึง
짜니까.
นี่เครื่องเริ่มเข้าแล้วนะคะ ผักเริ่มยุบลงไปแล้ว เวลาย่างหมูกินอย่างเงี้ยทำง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะที่บ้านเรา หอม เดี๋ยวชิมดูก่อน อร่อยไหม
안 짤 거야. 이게 센 거가 있어서 하도야 금방.
쪽파도 아니고 이 대파를 갖다 넣어.
대파
김치도 먹고 나서는 이렇게
바로 냉장고 넣어요?
이거는 그냥 바로 넣어서 먹는 거야. 익히는 거 아니다. 그냥 먹는.
อันนี้กินแบบไม่เปรี้ยวนะคะ ก็คือถึงบ้านแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเลย แม่กำลังล้าง
뭔가를
แบชีนะกำลังล้างบ๊วยนะคะ ล้างบ๊วยเพื่อจะทำยำบ๊วยใส่ซอสพริกเกาหลี
아니, 이거를 이렇게 짜가지고 이렇게
โอเค โอเค โอเค
네가
เด็ดอันนี้เป็นบ๊วยนะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
응. 되게 통하지. 뭔가 깐짠데 적당히.
อันนี้เป็นก้านกระเทียมดองนะคะ ดองหวาน เหมือนกระเทียมดองบ้านเราเลยค่ะ แต่ใช้ก้านดอง ไม่มีก้านกระเทียมสดก็เลยเอาก้านกระเทียมดองใส่นะคะ ตอนแรกนึกว่าแม่จะไม่ใส่นะคะ ใส่กระเทียม แม่ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะ งาคั่วนะคะ เมื่อกี้ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็งาคั่ว โกชูจัง อันนี้แม่ทำเองนะคะ ใส่แค่กระเทียมกับโกชูจังแล้วก็งาคั่วนะคะ 설탕 안 넣어도 되죠?
설탕 안 넣는 거야. 참기름도 생각해서 금방 먹으면 넣는데 안 넣으면 안 넣는 게 나아.
ใส่น้ำมันงาด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเก็บไว้กินนานๆ ไม่ต้องใส่น้ำมันงาค่ะ
부지런히 먹어치워 이거. 오래 두지 말고. 알았지?
แม่บอกว่ารีบกิน
양념한 게 아깝잖아.
ให้หมดเร็วๆนะ
그냥 저번에 줬다가 빨래 줬다가 묻혔는데 또 다시 나가 바빠지면 어떻게 되겠냐. 조금 쉬었다가 먹을만 할 때 조금만 볶으면 돼. 뭐 반찬이 뭐 필요도 상추. 뒤집어서
เนื้อซี่โครงนะ เนื้อซี่โครงวัวไคบี้ เดี๋ยวเราจะกินอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วค่อยกลับบ้าน
아까는 까는 갈비고.
ขอจรีที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขอจรีผักกาดหินค่ะ ยำผักกาดหิน คล้ายๆกิมจิค่ะ แต่ว่าแม่จะทำเหมือนยำ ทำง่ายๆ ไม่ต้องใส่เครื่องเยอะนะคะ
겉절이는 이거 우리 거지?
제 거예요.
저 네 거야?
네, 꺼냈어요, 어머니.
그걸 왜 끓여? 우리 집에 있는 거는 먹지. 무슨 뜻일까? 국물 갖다 넣어.
엄청 맛있어.
잘 익었어. 국물이 아주. 맨 처음에 나는 양념을 다 하고 풀어가지고 안 넣었더니 이거 안 익네.
กิมจิแตงกวานะคะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่แม่ย่าไม่ให้กลับ แม่ย่าบอกให้กินให้หมดก่อนค่อยกลับนะคะ กินอีกแล้วค่ะ โอเค ทานข้าวด้วยกันค่ะ ซี่โครงวัวย่างค่ะ
야, 내가 이거 없애줄까봐
예.
사람들이 안 와서 기다려요.
그래, 니네가 먹으니까 나도 하나 먹어봐야 되겠다. 이거 맛있어? 할머니가 빵 좀 따줘.
아.
예. 엄마 저거 못 익겠어. 부지런히 입어야 되겠다.
할머니 새해 복 많이 받으세요.
절 잘하네.
네.
유치원에서 잘 배웠네.
우리 저기 뭐야, 예나도 공부도 잘하고
하나, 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 하나.
코로나 걸리지 말고 건강하게 공부 잘하세요.
จำชื่อร้านผิดแล้วบ่เนี่ย 감사합니다.
감사합니다.
โอเค
네, 5만 원. 네, 5만 원. 자,
<laughs> 알았어 ทีนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
이건 먹을 것 같아?
สวัสดีค่ะ 네วันนี้บายบาย
<laughs>
<laughs>
아이고
กลับแล้วค่ะ
뭐 어차피 찍어서 못 찍어서 뭐 가라 그냥 가서 뭐 깨워.
<laughs>
있는 것도 왔잖아. 야. 바로 내 빨리 불러. 응, 괜찮아. 그냥 마셔. 침을 멈춰.
하나 한 번 해야 돼. 한 번 안아주세요.
아무리 안 왔어. 어휴,
오.
어휴, 어휴, 내 배보다 더 나가. 얘는 배가 탄탄한데 나 아주 몰라.
หลานกับย่าหนักเท่ากัน
잘 가.
안녕히 계세요.